ขอนำเข้าเนื้อเรื่องวิชาโซล่าเซลล์ของอาจารย์เฉลิมชัยจันทร์ศิริสกุล โรงเรียนฝึกอาชีพกทม เขตหนองจอกนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมไม่ใช่อาจารย์เฉลิมชัยนะ ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยในรุ่นที่แล้วนะครับ ชื่อว่าจตุพรนามสกุลเพชรเรียง ที่เอามา train ในวันนี้เป็นเนื้อหาที่อาจารย์เฉลิมชัยกับรุ่นน้องของผม เขาคุยกันในกลุ่มไลน์ มีเขียนไดอะแกรมแล้วก็มีถ่ายรูปมาให้ ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับโซล่าเซลล์เลยเนี่ย ดูปุ๊บก็จะเข้าใจปั๊บ แล้วก็เข้าใจภายใน ห้า นาทีเท่านั้นเองครับ เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมาจากการพูดคุยในกลุ่มไลน์ของอาจารย์นะครับ ก็คือชื่อกลุ่มไลน์ว่าวิชาโซล่าเซลล์โรงเรียนฝึกอาชีพ กทม หนองจอก สมาชิกตอนนี้ก็ร้อยกว่าคนแล้วล่ะครับ ไดอะแกรมตัวนี้ล่ะครับ จะเป็นตัวเนื้อหาทางด้านวิชาการทั้งหมด ให้ดูที่มุมซ้ายมือบนก่อนละกันนะครับ มีคำว่า พี วี คำว่า พี วี ในที่นี้ก็คือแผงโซล่าเซลล์นี่แหละ ตัวแผงโซล่าเซลล์เนี่ยที่เขาผลิตไฟออกมาได้จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเท่านั้นนะครับ เมื่อโซล่าเซลล์ผลิตไฟออกมาก็จะมีสองขั้ว สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ สายก็จะลากลงมา อุปกรณ์ตัวแรกที่จะมาเข้าเป็น protection ก็คือฟิวส์ จะเป็นตัว F ตัวเดียวนะครับ ฟิวส์นี่ก็ต้องเป็นฟิวส์ของไฟกระแสตรงนะ ก็จะมีสองหลอดนะครับ หลอดหนึ่งกันขั้วลบ หลอดหนึ่งก็กันขั้วบวก ถัดจากนั้นจุดถัดมา จ้ำออกจากฟิวส์ด้านบนก็จะไปเข้าอุปกรณ์ตัวที่สองถัดมาจากฟิวส์ที่มีชื่อว่า บี เค บี เค ตัวนี้ก็คือมาจาก Circuit Breaker หมายถึงสะพานไฟนะครับ ที่จะยกขึ้นยกลง ก็จะเป็นสะพานไฟแบบ ดี ซี เหมือนกัน ส่วนตัวสุดท้ายก็คือเป็น Surge Protection ตัว S Singapore ตัวเนี้ยที่อยู่ติดกับตัว บี เค เนี่ย ก็จะเป็นอุปกรณ์ป้องกันเหมือนกัน เป็นอุปกรณ์ป้องกันทางด้านแรงดันนะครับ ที่เห็นอยู่สามตัวนี้เป็นอุปกรณ์ป้องกันซะสองตัว แล้วก็เป็นสะพานไฟหนึ่งตัว อุปกรณ์ป้องกันตัว F ตัวฟิวเนี่ย ป้องกันทางด้านกระแส ถ้าเมื่อไรที่มีกระแสเกินฟิวก็จะขาด ส่วนตัว Surge Protection นี่ จากวงจรจัดว่าได้ต่อขนานอยู่กับตัวเบรกเกอร์นะครับ หรือว่าสะพานไฟ แต่ Surge Protection เป็นตัวป้องกันทางด้านแรงดันครับ ถ้าหากเมื่อไหร่มีแรงดันเกินเข้ามา Surge Protection ก็จะช็อต คือพูดง่ายๆว่ามันจะทำตัวมันให้ความต้านทานต่ำกว่าเบรกเกอร์ก็แล้วกัน พอกระแสเห็นดังนี้กระแสก็จะวิ่งไปทาง Surge Protection แล้วก็ลง ground ไปในที่สุดครับ ลง ground ก็คือตอกเสาเข็มลงดินเนี่ยแหละครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ถัดจากนั้นไฟบวกลบที่ออกจากเบรกเกอร์ก็จะเข้าที่ เอ็ม พี พี ที ครับ เอ็ม พี พี ที ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแบตเตอรี่ charger นั่นเอง ให้สังเกตนะครับ ไฟที่เข้าก็เป็นบวกเป็นลบ แล้วก็มีไฟบวกลบออกมาจากตัว charger วิ่งมาเข้าเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะเข้าแบตเตอรี่เลย แบตเตอรี่ก็เป็น สิบสอง โวลต์ กี่แอมป์ก็ว่ากันไปนะครับ เรายังไม่คุยถึงเรื่องคำนวณ เราเอาไดอะแกรมไว้ก่อน แล้วไฟกระแสตรงที่ออกจากแบตเตอรี่ก็จะเข้าเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่ง ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ในท้ายที่สุด อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่แปลงไฟกระแสตรงให้กลับเป็นไฟกระแสสลับ ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือนของเราต้องการ ชุดที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เขาเรียกกันว่าชุดนอนนานะครับ นั่นก็คือไม่ได้ต่อเข้ากับไฟของการไฟฟ้า การไฟฟ้าก็มีการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ ส่วนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีหน้าที่ผลิตไฟป้อนให้กับการไฟฟ้านครหลวงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกทีนึง คราวนี้ไดอะแกรมเสร็จละเราไปดูของจริงกันบ้าง ของจริงก็จะตัดเบรกเกอร์ออกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟัง ไฟก็จะมาจากโซล่าเซลล์แต่ว่าโซล่าเซลล์ก็จะอยู่บนดาดฟ้าตึกนะครับ ลงมาก็จะเข้าฟิวส์ก่อน ฟิวส์ก็คือตัวสีน้ำตาลซ้ายมือสุดนี่แหละ จากนั้นจากฟิวส์ก็จะจ้ำบวกลบมาเข้าเบรกเกอร์ แล้วก็จากเบรกเกอร์เนี่ยก็คือขนานกันเลยกับตัว Surge Protection ซึ่งเป็นตัวสีส้ม ถ้าเมื่อไรเห็นสีอย่างนี้ก็ให้รู้ได้เลยว่าเป็น Surge Protection ตัวกลางที่เป็นสะพานไฟก็จะมีสวิตช์สีแดงไว้สำหรับยกขึ้นยกลงนะครับ ส่วนตัวบนก็เป็น Solar Charger Controller ถัดมาอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นรูปแนวนอน เหมือนเดิมครับ จะมีเพิ่มเติมมาก็คือแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านล่าง นั่นหมายถึงว่าเมื่อไฟเข้า Controller Charger เสร็จเราก็จ้ำอีกอีกทางหนึ่งมาเข้าแบตเตอรี่ได้เลย แต่พอเข้าแบตเตอรี่ปังเนี่ย สังเกตนะครับว่าในไดอะแกรมเนี่ยมันจะมีเบรกเกอร์ตัวหนึ่งคั่นระหว่าง charger กับแบตเตอรี่ แต่ว่าของเราไม่มี เราก็จะต่อจากแบตเตอรี่เนี่ยไปเข้าเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งแล้วก็ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ตัวสีแดง ที่อยู่บนสุดอีกมุมหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูภาพแนวตั้งกันบ้าง Surge Protection ก็ไม่ได้ต่อกาวครับ เพราะว่าอาคารเรียนของเราอยู่บนชั้น สี่ คงจะลากสายกาวกันไม่ไหวเป็นแน่ ถ้าจะใช้ก็ต้องทองแดงเส้นเบอร์เรอเลย และให้เพื่อนดูที่ Charger Controller นะครับ ก็จะมีสายบวกลบมาเข้าแบตเตอรี่ ถัดจากนั้นเราก็จ้ำจากแบตเตอรี่เนี่ยไปเข้าเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่ง จ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์ตัวสีแดงในท้ายที่สุด คราวนี้เรามาดูหลังจากที่ประกอบเสร็จสิ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างจะเป็นคลิปสั้นอยู่สักพักหนึ่ง
นี่ออก
ตัวนี้
ออกอาจารย์
เข้าห้าออกสี่
อันนี้เข้า
ฮะตัวนี้น่าจะจะเข้าใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนว่า
ออก
เดี๋ยวเราดูจากที่นี่ก่อนดีกว่าว่ามันเรารู้ว่ามันจะมาจากแผงโซลาร์เซลล์นี่ใช่ไหมอ๋อก็คือ
มาเท่าไหร่ครับอาจารย์
ลอดลอดลอดจากนี้ขึ้นมาคือถูกต้องนะเพราะมันสามใช่ไหมครับอันนี้มันน้อยเพราะว่าไฟทั้งสามสิบนะครับมันก็จะได้กระแสแค่สามแอมป์นะครับอันนี้ไฟลอดขึ้นมาจากทางนี้ตอนนี้เราอยากจะดูว่าไฟมันลงหรือเปล่านะครับมันลงแบตหรือเปล่า
นั่นแหละถูกแล้วเราไปแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหมปึ๊บ โอ้ไฟลงไฟลงแบตห้าแอมป์ ไฟลงแบตห้าแอมป์นะครับ อ่าคราวนี้ไฟออกแบตหรือเปล่านะครับไฟลงแบตห้าแอมป์คราวนี้ไฟออกจากแบตหรือเปล่ามานี่ คือต้องเข้าฝั่งนี้ใช่ไหม
กันเนี่ย
สี่แอมป์ นะครับ สี่แอมป์
พี่ลองเอามิเตอร์พี่มาวัดดิตรงกันไหม
เพราะผมอยู่ในรถ
ชัวร์อยู่ชัวร์อยู่ครับผมนี่แหละเปิด ประมาณนี้นะครับก็แสดงว่า ตัว เขาเข้าเข้าออกเนี่ยเท่าๆกันนะครับอันนี้เรา
วนวนวนอันนี้ได้เท่าไหร่นะ
เรา นี่เรายกเบรกเกอร์ขั้วถูกต้องนะบวก
ลบ
ลบนะครับบวกลบอ่าโอเคยกเบรกเกอร์เลย อ่าตรงนี้เปิดสวิตช์
เปิดสวิตช์เอ๊ะบอกแล้วไง
อ่าผม
เปลี่ยน
เดี๋ยวป้าก็เปิดอ่านี่ก็เปิดอยู่แล้วครับ
ใช้งาน
อ่า
อืม
นี่ไงหมุนแล้วเนี่ย
อ่าโอเคคราวนี้เอา clamp meter มานะครับหรือว่าไฟเข้าหรือไฟออกนะครับไฟเข้าหรือไฟออกคือตรงเนี้ยเราแยกกันแล้ว ระหว่างทางนี้กับทางนู้นนะครับลองดูมีใครพกอันนี้มาไหมมีใครพก clamp meter มาไหม
ไม่ได้พกมา
ไม่ได้พกเลย
เดี๋ยวจะ